ตกเย็นในขณะที่กำลังนั่งกินอาหารอยู่นั้น ฝูอีก็ถามถึงเมียเท่าแก่ โดยเท่าแก่ก็บอกไปว่าเมียของเขาได้กลับบ้านไปเยี่ยมแม่เป็นเวลาห้าปีแล้ว โดยทุกคนก็สงสัยว่าเพราะอะไรถึงได้ไปนานขนาดนั้น พอเท่าแก่ได้เดินออกไปแล้ว พระเอกได้เดินไปเปิดไหแล้วก็พบว่าของในไหนั้นยังเต็มอยู่ และบางไหก็เน่าไปแล้ว และบางคนที่ออกจากบ้านในตอนเย็นก็จะกลับมาในตอนเช้า แล้วในขณะที่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงแม่ไม้คนหนึ่งที่กำลังขอร้องขุนนางสวรรค์ให้ไปตามหาลูกสาวของนาง ในขณะที่ชาวบ้านได้มุงดูอยู่นั้น ขุนนางสวรรค์ก็ใช้อาคมลืมกังวล แล้วก็ทำให้ทุกคนคิดว่าเด็กสาวที่หายไปแค่ออกไปเที่ยวเท่านั้น แล้วตอนเช้าก็จะกลับมาเอง พระเอกที่เห็นแบบนั้นก็เลยซัดขุนนางสวรรค์ไปหนึ่งฝ่ามือ โดยขุนนางสวรรค์ก็บอกไปว่าที่มันทำไปแค่ต้องการช่วยเหลือทุกคน ส่วนเด็กสาวที่หายไปในหุบเขากิเลนยังไงก็ต้องตายอยู่แล้ว และคนที่เข้าไปในหุบเขากิเลนก็ต้องตายสถานเดียว เพราะที่ผ่านมาคนที่ไปแล้วไม่มีใครกลับมาได้ และถึงแม้นักพจน์จะพยายามห้ามปรามทั้งสี่ แต่สุดท้ายทั้งสี่คนก็มุ่งหน้าไปที่หุบเขาอยู่ดี และการเข้าไปในครั้งนี้ ทุกคนก็ต่างพลัดหลงกัน ส่วนนางเอกก็พบเจอภาพลวงตาของฟูอีและมู่เหยารวมทั้งพระเอกที่เดินผ่านไป โดยที่ตัวเธอไม่อาจตามไปได้ เพราะว่าถูกขังเอาไว้ และจากนั้นระบบก็ประกาศว่า game over แล้วนั่นก็หมายความว่าต้องถูกกำจัดออกจากเกมนี้ ในขณะที่นางเอกได้ตกอยู่ในภวังค์แล้วก็เดินหน้ามุ่งตรงไปที่ลูกบอลน้ำปีศาจหน่อไม้ที่ปลอมไปปิ่นปักผม ก็ได้ตะโกนเรียกและดึงตัวเอาไว้ส่วนสุดท้ายนางเอกก็นอนแน่นิ่งในลูกบอลน้ำแต่แล้วถุงยันที่เอวก็ได้ระเบิดออกมาจนนางเอกกลับมาได้สติอีกครั้ง พอได้สติแล้ว นางก็รู้ทันทีว่าที่รอดมาได้ เพราะถุงยันที่พระเอกได้มอบไว้ให้ก่อนหน้านี้ และในขณะนั้นเองพระเอกก็เดินผ่านมาพอดี และในตอนนี้ก็ตกอยู่ในภวังค์เช่นกัน และภาพก็ย้อนไปถึงเรื่องราวในอดีต ที่พระเอกได้มาตระกูลมูครั้งแรก แล้วก็ได้พบกับมู่เหยา และต่อมาก็ถูกศิษย์ร่วมสำนักรังแก และต่อมาผ้าคาดผมได้ถูกดึงออก พระเอกก็ได้กลายร่างเป็นปีศาจ โดยที่มู่เหยาก็ได้เห็นร่างจริงของเขา นางเอกและปีศาจภัยพยายามดึงตัวพระเอกเอาไว้ และถึงแม้จะขัดขวางเต็มที่ แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องไปติดในลูกบอลน้ำ และในห้วงความคิด พระเอกก็ได้ยินเสียงเรียกของนางเอกที่บอกไปว่าอย่ากลัว เพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง และพอได้เห็นว่าภาพตรงหน้า คือนางเอก พระเอกในร่างปีศาจก็กลับมาได้สติ แล้วก็จัดการทำลายลูกบอลน้ำออกมา และตอนนี้ทั้งคู่ก็รู้แล้วว่าที่ผู้คนหายไป ก็เพราะว่าถูกกลืนกินและดูดชีวิตมาเป็นแหล่งพลังงานให้กับปีศาจวาลี จากนั้นปีศาจภัยก็อาสาที่จะหาตัวทุกคน เพราะตัวมันเองสามารถใช้เครือข่ายเพื่อตามหาทุกคนได้ ด้านฟูอีแม้ตัวเขาเองจะเป็นคนเข้มแข็ง แต่ก็ยังมีมารในใจ และมารในใจก็คือเรื่องที่เขาโกหกทุกคน และก็ปกปิดความจริงบางอย่างเอาไว้ และในภาพนิมิตฟูอีก็ถูกตัวเองแทงจากด้านหลัง ส่วนมู่เหยาแม้จะถูกมารในใจ ที่เป็นอดีตอันเลวร้ายคอยตามหลอกหลอนอยู่แต่ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งมารในใจก็ทำอะไรไม่ได้และนางก็ได้ช่วยเหลือฝูอีให้หลุดออกจากลูกบอลน้ำส่วนปีศาจภัยและจากการเชื่อมจิตแล้วทุกคนก็ได้รู้ข้อมูลว่าตัวการที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ก็คือปีศาจวาลีส่วนคนที่กางเขตอาคมก็คือนักพจน์และพวกเขาก็เดาว่าเป็นขุนนางสวรรค์แต่ที่แย่กว่านั้นนั่นก็คือปีศาจวาลีได้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆจากนั้นพระเอกก็ได้ใช้ยันติดต่อกับมู่เหยาด้วยการเชื่อมต่อผ่านปีศาจภัยและมู่เหยาก็บอกไปว่าให้หาทางออกและไปรวมตัวกันในเมืองพอการพูดคุยได้จบลงปีศาจภัยก็ถึงกับหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วก็หลับไปเลยแล้วจากนั้นทั้งคู่ก็ออกเดินทางเพื่อตามหาทางออกโดยที่นางเอกก็เกาะติดด้วยการเกาะแขนเอาไว้เพราะกลัวว่าตัวเองจะพลัดหลงกับพระเอก แล้วในขณะที่ทั้งคู่ได้เดินอยู่นั้นก็ถูกลอบทำร้ายโดยเด็กสาวคนหนึ่งและเด็กสาวคนนี้ที่หายตัวไปก่อนหน้าและมาที่นี่เพื่อตามหาพ่อด้านมูเหยาและฝูอีในตอนนี้ทั้งคู่ก็หลุดออกจากภูเขามาแล้วท่ามกลางสายตาของราชาปีศาจวาลีแต่ก็ดูเหมือนว่าเป้าหมายของปีศาจจะเป็นพระเอกมากกว่าเพราะว่าเขานั้นมีเลือดหยินบริสุทธิ์ส่วนที่ด้านในทั้งสามคนก็ได้ออกตามหาพ่อของเด็กสาวและในที่สุดทุกคนก็ได้เจอพ่อของเด็กสาวที่กำลังนอนแน่นิ่งอยู่นางเอกได้พยายามปั๊มหัวใจเพื่อช่วยเหลือคนตรงหน้าจากนั้นก็ใช้พลังอันน้อยนิดจนชายตรงหน้าเริ่มรู้สึกตัวพระเอกที่เห็นแบบนั้นก็เลยใช้อาคมของเขารักษาชายตรงหน้าและในที่สุดพ่อเด็กสาวก็กลับมายืนขึ้นได้อีกครั้งและจากนั้นพวกเขาก็มุ่งหน้าเพื่อหาทางออกแต่แล้วก็ต้องเจอกับราชินีปีศาจวาลีที่ได้ยืนดักรออยู่พระเอกก็เลยให้สามคนรีบหนีไปก่อนจากนั้นตัวเขาเองก็เข้าปะทะกับราชินีปีศาจวาลีและด้วยทักษะปีศาจระดับเจ็ดก็ทำให้พระเอกพ่ายแพ้อย่างง่ายดายด้านมูเหยาและฝูอีพอกลับมาที่หมู่บ้านแล้วก็ถามหาขุนนางสวรรค์ทันทีแล้วในขณะนั้นเองชาวบ้านก็ได้สาดยาสลบจนมูเหยานั้นสลบไปพอตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าตัวเองได้ถูกมัดอยู่และคนตรงหน้าก็คือขุนนางสวรรค์ในขณะที่มู่เหยาได้พยายามไล่เวทเพื่อปลดเชือกแต่สุดท้ายนางก็ทำไม่สำเร็จเพราะก่อนหน้านี้ได้สูดยาสลายพลังเข้าไปมู่เหยาได้ต่อว่าขุนนางสวรรค์ที่ทำร้ายชาวบ้านแต่มันก็ได้ปฏิเสธไปเพราะตัวมันเองต่างหากที่ช่วยเหลือชาวบ้านจากนั้นขุนนางสวรรค์ก็เล่าเรื่องราวก่อนหน้านี้เรื่องที่มันเป็นนักพจน์ดาดที่ถูกขับออกจากสำนักแล้วต่อมาก็ไปที่เมืองหลวงแล้วก็ยัดเงินใต้โต๊ะจนได้เป็นขุนนางสวรรค์ของหอดูดาวหลวงจากนั้นก็ได้รับภารกิจลับให้ไปปราบปีศาจที่ภูเขากิเลนและภารกิจนี้ขุนนางสวรรค์ก็ยังมีไอเทมลับและไอเทมลับที่ว่าก็คือยันสะบั้นขุนเขาและในภารกิจนี้มันก็ได้ไล่ล่าปีศาจวาลีคู่หนึ่งเข้าไปในหุบเขาและเดิมทีก็คิดใช้ยันสะบั้นขุนเขาเพื่อจัดการปีศาจแต่ก็ตัดใจทำไม่ลงเพราะชาวบ้านไม่ยอมย้ายออกไป มันก็เลยเปลี่ยนแผนการด้วยการกลับไปที่สำนักและขอร้องอาจารย์ให้มาจัดการปีศาจสุดท้ายก็มีแค่อาจารย์คนเดียวที่หนีรอดออกมาได้และอาจารย์ก็ได้กางเขตอาคมเพื่อกักขังปีศาจเอาไว้ก่อนที่ตัวเองนั้นจะหมดลมหายใจและเรื่องนี้ก็ทำให้คุณนางสวรรค์นั้นรู้สึกผิดมากและมันก็ตั้งใจว่าหลังจากเกลี้ยกล่อมชาวบ้านให้ออกไปแล้ว ก็จะใช้ยันสะบั้นขุนเขาเพื่อจัดการกับปีศาจนางพระเอกในขณะที่กำลังถูกสูบเลือดอยู่นั้นนางเอกที่ซุ่มดูอยู่ก็ลอบใช้อาคมเล่นงานปีศาจวาลีแต่ก็ดูเหมือนว่าจะทำให้ปีศาจวาลีนั้นหงุดหงิดมากกว่ามันก็ได้ตัดรำคาญด้วยการซัดพลังไปที่นางเอกพระเอกที่เห็นแบบนั้นก็เลยกระชากผ้ามัดผมออกจากนั้นร่างปีศาจก็ได้ถูกเผยออกมาท่ามกลางความตกใจของราชินีปีศาจวาลีส่วนขุนนางสวรรค์ในขณะใช้ยันเพื่อลบความทรงจำมู่เหยามันก็ถูกฝูอีเล่นงานซะก่อนในขณะเดียวกันภูเขาก็เริ่มถล่มลงมาเพราะยันสะบั้นขุนเขาที่ขุนนางสวรรค์ได้ใช้ออกไปส่วนที่ด้านในพระเอกก็เล่นงานราชินีปีศาจวาลีจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ต้องหนีไปในขณะที่พระเอกจะรีบตามไปนางเอกก็ได้ห้ามเอาไว้และจากนั้นก็นำผ้ามัดผมมามัดให้กับพระเอกจนเขาได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งส่วนที่ด้านนอกราชาปีศาจวาลีก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับชาวบ้านกลุ่มหนึ่งและมันต้องการขุนนางสวรรค์หยุดการใช้ยันสะบั้นขุนเขาเพราะในตอนนี้ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งได้ถูกกักตัวไว้ในหมู่บ้านแต่ขุนนางสวรรค์ก็บอกไปว่าตัวมันเองก็หยุดยันสะบั้นขุนเขาไม่ได้และสาเหตุที่ราชาปีศาจวาลีไม่ถูกกักขังนั่นก็เป็นเพราะว่ามันได้ถูกผลักออกมาโดยราชินีปีศาจวาลีและสาเหตุที่ต้องเติมพลังในชีวิตผู้คนนั่นก็เป็นเพราะว่าตอนระดับเพิ่มขึ้นจนอยู่ระดับเจ็ดเขตอาคมในหุบเขาก็จะถูกทำลายลงและต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดก็คือขุนนางสวรรค์ที่มาตามไล่ล่าปีศาจวาลีทั้งที่พวกมันก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครเมื่อเป็นแบบนี้ฝูอีก็เลยใช้เจดีย์กักปีศาจและตะบะของเขาเพื่อค้ำยันขุนเขาเอาไว้ส่วนมูเหยาก็จะเข้าขุนเขาเพื่อไปตามหาทุกคนแต่ก็ถูกราชาปีศาจวาลีขัดขวางเอาไว้แล้วในขณะนั้นเองเด็กสาวและพ่อของนางก็ได้เดินออกมาจากหุบเขาแต่ปีศาจไผ่ไม่สามารถออกมาได้เพราะเขตอาคมที่กางเอาไว้และเมื่อปีศาจไผ่ออกมาไม่ได้มันก็เลยตัดสินใจกลับเข้าไปในหุบเขาเพื่อตามหาพระเอกและนางเอก และในขณะนั้นเองราชินีปีศาจวาลีก็ได้เดินออกมาแล้วก็บอกไปว่าราชาปีศาจวาลีนั้นมีจิตใจดีและไม่เคยฆ่าใครมาก่อนและที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อช่วยเหลือนางเท่านั้นและนางก็มีข้อเสนอคือการใช้แก่นปีศาจขั้นเจ็ดเพื่อหยุดยันสะบั้นขุนเขาแต่ก็มีข้อแลกเปลี่ยนว่าต้องปล่อยราชาปีศาจวาลีไปและนั่นก็หมายความว่าราชินีปีศาจวาลีก็ต้องตายเพราะแก่นปีศาจได้ถูกดึงออกไปพอรู้แบบนี้ราชาปีศาจวาลีก็ได้ตัดสินใจวิ่งไปหาคนรักที่กำลังจะสิ้นลมหายใจในขณะเดียวกันฟูอีก็อาการจำแย่เพราะการใช้ตะบะค้ำยันขุนเขาเอาไว้ และถ้าขืนใช้ต่อไปตัวเขาเองก็ต้องตายเช่นกันนักพจน์ที่เห็นแบบนั้นก็เลยบอกไปว่าปีศาจวาลีได้ถือกำเนิดขึ้นจากน้ำเอื่อยที่ไหลลงมาเพียงแค่นำร่างราชินีปีศาจวาลีก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งแต่ก็ดูเหมือนว่าราชาปีศาจวาลีจะไม่เชื่อเรื่องนี้เพราะในตอนนี้ตัวมันเองก็ไปไหนไม่ได้พอค่ายกลที่ถูกสร้างขึ้นขุนนางสวรรค์ก็ได้แสดงความจริงใจด้วยการทำลายค่ายกลที่อาจารย์ของมันได้สร้างขึ้นมาและจากค่ายกลได้ถูกทำลายเรียบร้อยแล้วยันสะบั้นขุนเขาก็ได้ถูกทำลายเช่นกันด้วยพลังแก่นปีศาจระดับเจ็ดและภาพก็ย้อนไปถึงคู่ชายหญิงคู่หนึ่งที่พูดถึงน้ำพุเอื่อยกับภูเขากิเลนและทั้งคู่ก็ตั้งชื่อว่าอิงเจิ้นและก็เจ้าซินเพราะความใสสะอาดของน้ำพุที่ไหลลงมาส่วนราชาปีศาจวาลีพอฟื้นขึ้นมาแล้วก็เก็บร่างคนรักและไปตามหาน้ำพุเอื่อยส่วนพระเอกก็ไม่อยากปล่อยตัวราชาปีศาจวาลีไปเพราะเรื่องราวก่อนหน้านี้ที่ได้ก่อขึ้นแล้วต่อไปก็อาจทำลายผู้คนได้ฝูอีก็เลยบอกไปว่าการตามหาน้ำพุเอื่อยไม่ใช่เรื่องง่ายและปีศาจวาลีก็ต้องไถ่บาปซะก่อนเพื่อเจอน้ำพุเอื่อยและเวลาที่ค้นหาก็อาจจะเป็นสิบปียี่สิบปีหรือว่าร้อยปีและต่อยปีศาจวาลีทำลายผู้คนเขาก็จะตามหาตัวจนเจอเพราะก่อนหน้านี้เจดีย์กักปีศาจได้ซึมซับกลิ่นกับปีศาจวาลีเอาไว้แล้วและนี่ก็คือไพ่ตายที่ฝูอีได้ทิ้งเอาไว้มูเหยาได้ถามพระเอกไปว่าเพราะอะไรราชินีปีศาจวาลีถึงได้รับบาดเจ็บหนักทั้งที่นางก็เป็นถึงปีศาจระดับเจ็ดต่อยทั้งสี่คนร่วมมือกันก็ไม่มีทางเอาชนะได้ในขณะที่พระเอกกำลังอ้ำอึ้งและตอบไม่ถูกนางเอกก็เลยบอกไปว่าเป็นนางที่ช่วยเหลือพระเอกเอาไว้แต่ก็ดูเหมือนว่าคำพูดของนางเอกจะไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ฝูอีก็เลยช่วยพูดไปว่าที่ราชินีปีศาจวาลีไม่แข็งแกร่งนั่นก็เป็นเพราะว่าถูกกักขังไว้ในค่ายกลกักปีศาจและก็ดูเหมือนว่าคำพูดนี้ก็สมเหตุสมผลพอกลับเข้ามาที่หมู่บ้านแล้วฝูอีก็ไปที่ท่าน้ำและดูภาพย้อนหลังและแท้จริงแล้วเขารู้ว่าพระเอกก็คือครึ่งคนครึ่งปีศาจและที่ช่วยพูดก่อนหน้านี้ก็แค่โกหกเท่านั้นจากนั้นทั้งสี่คนก็ไปพบขุนนางสวรรค์ที่ในตอนนี้ก็เตรียมตัวออกเดินทางแล้วและก่อนจากลามันก็อยากมอบยันป้องกันให้แก่ชาวบ้านเพื่อเป็นที่ระลึกให้แก่ทุกคนแต่นางเอกก็อยากได้ของที่มีประโยชน์มากกว่ามันก็เลยหยิบถุงหอมกงซูออกมาและถุงหอมนี้แค่คิดก็สามารถสร้างบ้านเรือนได้และขุนนางสวรรค์ก็อยากใช้ถุงหอมนี้เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านแต่นางเอกก็อยากให้มันช่วยเหลือชาวบ้านด้วยตัวเองและจากนั้นกลุ่มชาวบ้านก็ปรากฏตัวขึ้นและกล่าวขอบคุณขุนนางสวรรค์ที่ตลอดหลายปีได้อยู่ปกป้องคุ้มครองชาวบ้านและทุกคนก็อยากตอบแทนด้วยการมอบข้าวของให้แก่ขุนนางสวรรค์โดยที่มันก็ประสานมือแล้วก็กล่าวขอโทษต่อทุกคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าจากนั้นพระเอกก็นำถุงหอมกงซุนไปให้เถ้าแก่โรงเตี๊ยมเพื่อทำให้โรงเตี๊ยมได้ซ่อมแซมและกลับสู่สภาพเดิมเพราะที่นี่คือความทรงจำที่เถ้าแก่และภรรยาของเขาได้มีร่วมกันส่วนนางเอกในตอนนี้ก็ได้สลบไป เพราะอาการป่วยด้วยไข้หวัดพระเอกก็เลยไปหาสมุนไพรด้วยการช่วยเหลือของปีศาจไผ่และสมุนไพรที่ว่าก็คือปีศาจสมุนไพรนั่นเองแล้วในขณะที่นางเอกได้หลับอยู่นั้นปีศาจหน่อไม้ก็ได้มาปลุกนางเพราะในตอนนี้พระเอกจะเฉือนปีศาจสมุนไพรเพื่อนำยามารักษานางนางเอกที่รู้แบบนี้ก็รีบวิ่งไปห้ามทันทีส่วนพระเอกก็บอกไปว่าเขาแค่ต้องการหนวดปีศาจเท่านั้นแต่นางเอกก็ไม่เห็นด้วยอยู่ดีนางก็เลยเลือกใช้วิธีการด้วยการทำขนมไปแลกกับสมุนไพรและวิธีการนี้ก็ทำให้นางได้รับสมุนไพรมาเพียบหลังจากทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนางเอกก็ถามพระเอกไปว่าเพราะอะไรถึงชอบกินลูกกวาดแล้วในขณะที่เขาจะอาปากนางก็จัดการยัดขนมเข้าไปในปากทันทีและนี่ก็คือขนมที่ทั้งคู่ช่วยกันทำขึ้นมาเรียกว่าตอนนี้พระเอกก็ถึงกับเสียอาการไปเลยและค่าความรู้สึกก็เพิ่มขึ้นไปที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว สำหรับใครครับที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับเราด้วยครับสำหรับใครครับที่ต้องการสนับสนุนและโดเนทให้กับเราก็สามารถโดเนทให้ที่บัญชีด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ